สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกัลยาณมิตรเพลินจิตคนศรี รู้จักพระธรรมกายปี สองพัน ธรรมดาตัวเองเป็นคนชอบนั่งสมาธิ แสวงหาสถานที่นั่งสมาธิ ก็ได้ไปเจอ เจอที่วัดพระธรรมกายฮ่องกง ก็ทำบุญอยู่ที่วัดพระธรรมกายอยู่หลายปี แล้วในใจก็คิดอยากได้วัดพระธรรมกายมาอยู่ฝั่งเกาลูน อัศจรรย์มาก พระอาจารย์ก็ชวนญาติโยมกัลยาณมิตร เออ ไปซื้อวัดที่เกาลูน แล้วก็ย้ายมาปี สองพันเก้า แล้วก็ย้ายมาที่คุณทอง คุณทองเสร็จก็ย้ายอีก ย้ายไปที่ซัมปุกอง ที่ซัมปุกอง เขาก็เพิ่มค่าเช่าอีก แล้วทีนี้ตัดสินใจเจ้าอาวาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาส พระอาจารย์ทุกรูปต้องระดมทุน ซื้อวัดให้สำเร็จ ซื้อวัดให้เป็นของเราไม่ต้อง เราไม่ต้องย้าย แล้วเราไม่ต้องเช่า หลวงพี่ก็ได้แล้ว ได้โอกาสแล้ว ได้ข่าวแล้ว กระจายข่าวบุญไปทั่วโลกเลย กัลยาณมิตรทุกท่าน พระอาจารย์ ลูกพระ ลูกเณร ช่วยกันทำ ช่วยกันสร้างวัด มีจุดสำคัญก็คือสร้างวัด สร้างวัดอย่างเดียวเลย พี่แดง เงินอย่างอื่นใช้เงินไม่ใช้ เอาเงินมาสร้างวัด ทั้งลูกทั้งสามี พร้อมใจกัน สามัคคีกัน ต้องสร้างวัดให้ได้ ขออนุโมทนาบุญกับหลวงพี่ทุกรูป เณร กัลยาณมิตรทุกท่าน เป็นกำลังใจกัน สามัคคีกัน รวมพลังกัน จุดมุ่งหมายซื้อวัดพระธรรมกายเกาลูนให้ได้ สำเร็จแล้วค่ะ ได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ วัดพระธรรมกายเกาลูน แก้วเกาลูน บุญอนันต์ ก็ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านมาร่วมกันฉลอง เดือนกรกฎาคมวันที่สิบ ฉลอง สิบสอง ปี เรามาปลื้มปิติกันนะคะ สาธุ